สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพมื่นี้มาพากับบ่าวบานนอกอีกคือเก่าพี่น้อกไม่น,นี้บ่าวบานนอกสีพลาฐานมาเบิงาบรรยากาศบรรยากาศการแก้เกมงานการแข่งขันเฮือสวงอยู่บ้านบึงส่างประจำปี2565เนาะอยู่ในห้องเดือน10เดนะือน11เนาะไปปลายเดือนสิบไปไปลายวันที่26เนะาะสัมภาษกของเดือน11ปี2565ปี2022พี่น้อง นี่น,นี่เมนเพาะบรรยากาศนะตอนนาวดัดบัตบึงสางเนาะอันนี้ก็เมนผู้หนึ่งเนาะเมนโมของบ่าวบนานเนาะกำลังทักทายสบายดีกันวะถีมาถีไปของงานนี้เปใ็นใดเน,ใน,นาะมา คืาคนกันไล่พอสมควรได้พีหน้อมือค่าเกียมห่านคลายเครื่องป้าต่างแตเนี้ตลอดไตความยาวของห่านคลายเครื่องประมาณพักหนึ่งลอยซองลอยกว่าเมาะมีแต่ห่านคลายเครื่องเป็นส่วนเป็นส่วนเป็นห่านว่าจะเป็นห่านคลายเสื้อผาห่านคลายของกินหายห่านคลายกิฟช็อปนะพี่น้องเครื่องใส่ของซอยสําหรับบ่าวสาวนะห่านเกมก็คือห่านเกมก็คือพวกอัน สัตว์บักปุกบ่เนาะเกมของบ่าวบ้านเนาะเกมของอันบ้านหน่อเข้าเนาะมีการย้อนกระตาใส่ขวดน้ําลองเบิ่งพี่น้องว่าผู้นี้เนาะย้อนกระตาใส่ขวดน้ําได้บ่แม่นกันย้อนครั้งนึง3,000พี่น้องือว่าาไปบ่ได้นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาพากันไปเลาะเนาะสภาพมาเบิ่งบรรยากาศ ก่อนงานนี่อไอตูนพี่น้องแนะนำคนหุ่นักเน์น้องขะทักทายสวัสดีกันไปพี่น้องนี่เมืนภาพบรรยากาศถือว่าผู้ได้มากงานนีนะถือว่าครบนะได้ทาั้งงานเครื่องใส่นะอยากเป็นการสื่อเสือผาบอ,อย่างต่างๆนะก็สามารถมาได้นมาซื้อได้ งานแบบนี้เนาะโดนมีเพื่อนึงพี่น้องหลังจากโควิดมาแพร่ระบาดอยู่ประเทศเน่าก็ถือว่ายุดสง,งักไปโดนเติมนะแล้วก็มาหอดมือนีเนาะปีนีปีจนมาหอดปีสองพันสองสองเนาะถ่ายปีสองพันสองสบสองบาดเนาอยังเลยมีงานอีกเพื่อนึงพี่น้อง <c oughs> ก็ถือว่าคนกันโ <c oughs> ด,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 ดนเนาะนี่เป็นภาพบรรยากาศอยูท่ทางในวัดเลยพี่น้องด้ว <c oughs> ยภาพบรรยากาศทางในวัดเนาะเลาก็จะเลรอสำนีก่อนมื่อนี้ เขาจะไปบสุดเนาะไปหอบงานแล้วออกพี่น้องเดี๋ยวจังหน่อยสิาพาธานผู้สมออกไปเบิ่งทางขางนอกเนาะเขี่ยมน้องบอลเพิ่นจะเขี่ยมการแข่งขันสวงเหือว่ามีอย่างไน่เขาสิาพาธานผู้สมไปเบิงนะ่งเนาะนี่มันอยู่ทางในวัดเนาะยางออกมีทางหาันคายเสือผาอันนี้ม็นดันใต้ของวัดเนาะดันใต้ทางออกของวัดนะมีทางหาันคายเสือผาบอจะเป็นเสือผาของเบาสาวหนุ่มหน่อยเด็กหน่อย ผู้ใหญ่ผู้เฒ่ามีมัดพี่น้องเือว่าพี่นี้ครบมาทีเดียวพบของครบพี่น้องราคาถือพร้อมนะถือว่าเป็นอีกสิ่งั่นหนึ่งเนาะที่ว่าเราได้มามางานมือนี้เราได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะถือว่าคึกคักพอสมควรพี่น้องก่อนมือเริ่มต้นงาน จะเป็นคันคายเข่องดื่มคายนำ้ำคายของอยู่ของกินลูกสินปิ่งเอ็นตีนไก่พี่น้องขอบเด้องานทำามือนนี้คือว่ามากหนาลายตาพอสมควรนะแม่ค้าเาร้าคลายก็มาจากถูกสารทิดนะเพราะว่าอยู่ไกลอยู่ไกลทางภายนดนต่างเมืองพี่น้องมาลายพอสมควรอันนี้เป็นพี่น้องซาบ,บัดบุร้างครับพี่น้องคนเคยหูจักกันแต่เคยสมัยบ่าวบ้านนอกเขาเฮียนระาเป็นหมูกัน ก็เลยว่ามาทักทายสบายดีเฝนมาขายหนำพี่น้องมาสื่อสลายเด้อทั้งทางวัดด้านใต้พี่น้องเนี่ยจะได้กลับคืนอย่างเกี่ยวไปเวียนมาแล้พี่น้องนะกลับคืนชูสิออกไปสุดทางนอกของวัดกันใครเสื้อผ้าเนาะสุดเสื้อผ้ามีแต่สุดงามๆพี่น้อง ราคาเป็นกันเองเป็นกันเองเนาะในกระท่อมกลับมาถ่ายภาพบรรยากาศในพรมแม่พี่นอ้องได้เบ,บิ่งเนาะได้ภับทราบภับประหุปไปทำกันพร้อมบกันมาบ้านเฮามีงานงานจัดการแข่งขันเ,เฮือสวงประจำปี2565ห,หรือว่าประจำปี2000เอ้ยประจำปี2022เนาะมัน,น,ะน,ะนจะเป็นห่านเกม เพื่อไม่นี่กัสมนี่แล้วพี่น้องนะสำหรับคนเราคนแถวกับบอไลเพราะเป็นมือเริ่มต้นมือเปิดเกี่ยงงานขาเจ้าจแต่ว่าเขาก็อยอะมาให้พี่น้องเห็นเนะว่าการเกี่ยงงานอยู่เขตบ้านท้องห่าเว็บซีนะเป็นยังไงถือว่าบรรดาหนักซีายเนะจากภาคส่วนต่างเมืองเขตที่มาจากไกลนะคือ่าเข่าเจ้ามาหอดแบบมือนี้นะเพื่อไม่นี่กเกี่ยงพรอมนนี้แมน จะทานที่เป็นพามไส้นะพี่น้องเนาะพามไส้บอลคณะกรรมาการตัดสินการแข่งขันสีพายกระสวงหรือว่ากันนำข่าวเมืองนะพี่นสนนานางองดีใจมานั่งเบ่งแถวนี้เนาะนี่แม่นอนุนกรรมาการทางต่างเนาะที่มาอยู่นี่ภาพบรรยากาศในพามไส้คือว่า,าการกำลัพงพี่น้องคือคือตกแต่ง เครื่องต่างๆเนาะบางว่าจะเป็นเครื่องเสียงนะจัดชั้นสะท้านที่เนาะที่ตอนทีมทีนี้อยู่ใส่อีกย่งจัดชั้นละเอียดเนาะอันนี้เมนภาพบรรยากาศข้างๆเนาะเมื่อเมื่อเมื่อื่นเขาสีมาแข่งเึืออยู่ที่นี่เนาะบ้านด่านักซีไพกำลังซ้อมกันที่น้องนี่ทีมงานของบ่าวบ้านนอกพี่น้อง ด้วยสุขภาพฮัสซิบานังเบิงอ่านกยางขาวพี่นอ้องยามขำๆแรงๆ่าสินอกอยางขาวอยู่บ้านเบึงสร้างอยู่น้องบ้านเบ,บึงสร้างหลายพี่น้องนับเป็นพันๆตัวถ้าผูดด้ใดอยากเบิงอยากเห็นนอกอยางขาวพวออู้นกยางขาวมายามขำนาะลายที่สุด อยู่ในประเทศลาวก็ว่าได้พี่น้องโดยเฉพาะอ,อยู่ในเมืองสนุนนบุรีถือว่าเขตนี่เป็นเขตนกยางคาวมากนอนร้ายที่สุดพี่น้องเนาะมันิ่นจะอยู่ที่ดอนกลางนะพี่น้องใหญ่หม่องใหญ่หม่องก่อนพี่น้องเด็กพี่น้องภาบรรยากาศทางนอก สำหรับคลิปนี future, country, ้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครป์บ้านนอกเด้อพี่น้องเด้อพอกันม่คลิปนาสำหรับนกย่างเข้าถือว่าห้เห็นซันนี่ก่อนพอกันคลิปหน้าต่อไปพี่น้อง